ยืนสงบนิ่งเพื่อร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณร่วมถวายความอาลัยในการสงบนิ่งเป็นเวลาหนึ่งนาที
ประกาศเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว อย่างเป็นทางการ ขอให้เด็กๆทุกคนสนุกมีความสุขและใช้เวลาวันนี้อย่างเต็มที่ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณ ในงานเท่านั้นพี่หมูจะขออนุญาตนับถอยหลังห้า ครับ นี่ข้างบนเลยครับ มองกล้องครับทุนการศึกษาและทุนแรกนะคะจากนายมงคลสมบูรณ์ทรัพย์นะคะก็สนับสนุนเอามาเลยค่ะมาเลยค่ะ เหมือนคุณมารอเรามือสูงๆให้เห็นหน่อยค่ะ อยู่ไหมคะนะคะบางขุนเทียนศึกษาอยู่ไหมคะ น้องพลังอยู่ เป็นศิลปินเต็มตัว ส่องแสงไปทั่วท้องฟ้านภาล่องลอยแต่ว่าตอน ค่ะนี่ก็เป็นนะคะนักวิจัยรุ่นจิ๋วนะคะยิ้มสวยๆมองกล้องได้เลย เดี๋ยวเราขออีกหนึ่งท่าความภาคภูมิใจขอให้เด็กๆ ประธานในพิธีนะคะผู้บริหารนะคะของสวนสัตว์เปิดเขาเขียว
นะครับ
ช่องหน้าเราว่างขยับเดินนะจ๊ะ ขยับเดินเข้ามาครับสุดหล่อ เดินมาลูกขยับเข้ามาครับ ขยับมาเลยสุดหล่อขยับเดินมาครับ เดินเข้าไป ขยับเดินมา